ครับตอนนี้เราอยู่นะครับหลังเกมนะครับวันนี้ของปากน้ำโพ เอฟซีนะครับวันนี้จบด้วยที่สกอร์สามประตูศูนย์นะครับเอาชนะนะครับของการมาเยือนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับวันนี้เรามีนักเตะใหม่ที่ยังไม่สัมภาษณ์ทีนะครับแต่ก็มาสัมภาษณ์แล้วก็ให้แฟนคลับพี่น้องปากน้ำโพ เอฟซีนะครับได้ฟังด้วยวันนี้ผมอยู่กับ พี่ตะนะครับพี่ตะ จากเชียงรายนะครับยูไนเต็ดนะครับ เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวที่ตะชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ผมชื่อปฏิพณ เพชรวิเศษนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ ย้ายจากสโมสรอะไรมาพี่
ย้ายจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับตำแหน่งกองหน้าครับผม
วันนี้มามาเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าแนวรุกของปากน้ำโพ เอฟซีนะครับตอนนี้พี่ตะใส่เสื้อเบอร์
เสื้อนี้เบอร์ยี่สิบครับเสื้อยี่สิบ
เบอร์เบอร์ยี่สิบนะครับเบอร์ยี่สิบ twenty นะครับยี่สิบช่วยเชียร์ด้วยนะครับแล้วก็พี่ตะอยากให้พี่ตะฝากหน่อยว่า ถึงแฟนบอลแล้วก็เป้าหมายที่อยากจะทำทีมฟุตบอลลีกก็ อาจจะถึงที่หนึ่งอยากพี่ตะฝากกับกองเชียร์หน่อยครับ
ครับผมก็ในเรื่องของ ในเรื่องของผลงานครับก็มาก็จะมาช่วยก็จะมาทำให้ทีมดีขึ้นแล้วก็ จุดมุ่งหมายนะครับที่เราจะท้ายมาเสนอคือเราจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งเราจะไปแชมเปี้ยนลีกศักยภาพในทีมของเราไม่ว่าเป็นนักเตะแต่ละตำแหน่งมีครบหมดแล้วครับเหลือเพียงแค่กำลังใจที่ ทุกคนจะส่งมาให้พวกผมพร้อมที่จะรับใช้สโมสรที่
ตอนนี้ตอนนี้ร่างกายร่างกายของพี่ตั๊กเอ่อ
ตอนนี้
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่า
ตอนนี้จะบอกว่าร่างกายยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมยังประมาณสักอยู่ที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
ในช่วงนั้นยังมีอาการบาดเจ็บแล้วยัง
นะฮะ
ยังไม่ฟิตเต็มที่ครับ
ก็คือว่าตอนนี้ร่างกายประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์รอการพักฟื้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะเต็มข้อแน่นอนนะครับแล้วก็ถามพี่ตั้งก่อนว่าตอนนี้พี่ตั้งเข้ามาอยู่ในทีมปากน้ำโพ เอฟซีเนี่ย การการเล่นสไตล์ของพี่ตั้งกับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยตอนนี้กำลังจูนเข้าเข้าหรือไม่หรือไม่เข้า
ตอนนี้กำลังปรับสภาพเข้าหาอยู่ว่าเราต้องเล่นร่วมกับต่างชาตินะครับต่างชาตินี่บางครั้งก็ ความตั้งใจเขาสูงแล้วก็ความมุทะลุดุดันอะไรเนี่ยมันจะมันจะไปเหมือนจะไปคนเดียวหรือจะไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องคอยบอกคอยจูนกันว่าควรจะ support ยังไงรับบอลยังไงวิ่งยังไงก็ตอนนี้กำลังปรับสภาพแต่เป็นไปไปไปทางที่ดีครับผม
โอเค ครับผมนะครับนี่คือคำพูดของนักเตะใหม่
พี่ตะพี่ตะชอบทีมอะไรทีมฟุตบอล
อ๋อพี่ตาเออมีเขาถามมาพี่ตาชอบทีมอะไรบอลเมืองนอกบอลต่างประเทศ
ถ้าที่ชอบที่ผมผมจะชอบอาร์เซนอลครับ
อาร์เซนอลนะครับ
โอ้อาร์เซนอล
ชอบระบบ
อ๋อ
ระบบทีมที่ที่มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เล่นด้วยกันแล้ว เล่นด้วยกันแล้วแบบว่ามันเพลินตาไม่ได้มีใครโชว์คนใดคนหนึ่ง
โอเค ครับผมก็คือว่าเล่นเป็นทีม
แล้วนักนักเตะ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 
นะครับนักเตะนักเตะในดวงใจ
<laughs> ใจนี่ก็จะต้องยกให้เป็น
เบอร์บาตอฟนะครับเบอร์บาตอฟก็สูงใหญ่เหมือนกัน
เบอร์ท็อป แมนยู แมนยูเห็นไหม
นะครับแมนยูแต่ชอบเบอร์บาตอฟนะครับแต่ชอบอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็ วันนี้ลงเป็นตัวจริงเป็นตัวจริงด้วยแล้วก็วันนี้ก็ทีมก็ชนะด้วยนะครับสามศูนย์แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจทีเดียวให้กับแฟนบอลของโบเอฟซีนะครับแล้วก็พี่น้องนะครับคนที่สนใจที่อยากจะจะไปเชียร์ในแมตช์ที่เราจะไปเยือนนนทบุรีนะครับเชียร์พี่ตะหมายเลขยี่สิบแล้วก็เชียร์อีกมากมายหลายคนเลย เดียวนะครับผู้เล่นของปากน้ำโพ NSRU FC นะครับให้กำลังใจกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ตั้มมากเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน